ผมใช้คำพูดพี่เวลาเล่น Slam Dunk เหรอโล่งๆเน้นๆโคตรอันตราย ฮ่าฮ่ามันต้องมีภาคด้วยเล่นอ่ะ ต้องมีใส่ feeling ในการเล่น อ๋อเจอเล้งอีกแล้วว่ะชนะละอาคังิโชว์ปะแบนละมากิ โอเคไม่แบน เลือกแบบอิสระ เล่นอะไรดีวะ เล่นอะไรดี อยากสแปมยิงกว่าแต่ไอ้ศึกสุดยอดเนี่ยพี่สแปมยิงไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า เขาพร้อมจะแบบจิตใจแตกสลายอ้าวลืมดูโทษครับ ไม่เป็นไรสบายสบาย ไม่ให้อภัยสกุหนึ่งปะ กุสองหรอวะสกุสอง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรีให้ <laughs> report เดี๋ยวค่อยตบมุกเดี๋ยวค่อยตบมุกยิงมุกไปก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรีให้เขาลืมแบน เอาอะไรดีวะ อุ้ยไม่เอาไม่อยากเล่นไอโซ่อ่ะ เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอลมีปะ
俺が今年のナンバーワンルーキー。俺だって目立っとかなきゃね。
เออเก็บบอล อันนี้ล่ะ เอออะไรก็ได้ แตกแน่เลยวะเดี๋ยวพี่สแปมยิงให้มัน rebound สู้ได้แบบว่าเล้งอ่ะไอ้บ้าเล่นซีใหญ่ไหมอ่ะ เล่นซีใหญ่เป็นเหรอวะไม่เอาโอดามาแยกยิงอ่ะพี่ไขว้หลังส่งให้ไง ไม่รู้งานเลย report ตบมุกก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> ผมตีใหญ่เองวางใจรีได้ วางใจรีเดี๋ยวรีให้เองไม่ต้องห่วง report เอาไป7 ติ๊ก พี่ครับถ้าเน้นชุดกลางถ้าเน้นชุดแสกลง up 3แต้มหรือลบ หรือการรบกวนก่อนดีครับรูนเหรอครับเล่นตัวละครอะไรอ่ะ พี่ตั้มเพิ่งเริ่มทำฟูจิมะ2ทำแต่ diff ครบเอาลง rank ได้ไหมมันอยู่ที่ฝีมือเรากับ rank ที่เราจะลงอะครับ ไอ้ลง rank ได้ไม่ได้เนี่ยพอร้อยบางคนยังลงไม่ได้เลยฝีมือไม่ถึง อ่ะแล้วเทสยะเขาไม่นี่ว่ะอ่ะแล้วพี่ก็ยิงเด็กเงี้ย
Come on come on。
เทสยะเขาไม่โดดอ่ะ ฮานากาตะระดับเมืองเหรอไม่ได้ดูอันดับมันด้วยจบแล้วระดับหน้าปากซอยหรือเปล่า เจอฮาคิราชันไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ปิดลูกยิงให้เพราะว่าพี่มีฮาคิราชันแสกหน้าได้แต้ม ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวพี่ปิดลูกยิงให้ นายรอซ้อนตบระยะกลางเลย ลูกไกลๆพี่ยิงโอ้ อ๋อเล้งมันเล่นซีใหญ่นี่หว่ามันต้องเป็นซากุมาซ้อนนี่หว่า
負けねえ。
แล้วซากุไปทำอะไรใต้แป้นวะ
負けねえぞ。
ฮัลโหลออกมาซากุช่วยปิดช่วยพี่ปิด แสกหน้าได้แต้มคนจริงต้องแสกหน้า
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เจาะบอเจาะบอเจาะบอไปก่อนเฮ้ยเกมรับซากุมันทำอะไรวะซากุช่วยหน่อยดิปิดคนเดียวไม่ไหวมิซี่เนี่ย เออ ลงวะ จินสองเหรอจินสองเดี๋ยวพี่แนะนำ rune ให้ rune ที่พี่ใช้คือดีมาก
俺にパスだ。
เดี๋ยวรอก่อนนะ รอจบเกมนี้ก่อนนะเตือนพี่อีกทีนะครับ ซันโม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  โมโมโนะซูเกะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ออกมาทำไมอะซากุมันซ้อนให้อยู่แล้วไงจังหวะตรงกลางอะก็บอกแล้วให้ไปเล่นซีรอง ซีใหญ่เราที่ไม่ได้เรื่องแล้ว ส่งมาแค่นั้น ฟับ แค่นั้น super combo เตะตัดล่างแล้วก็ layup ใช้ได้ใช้ได้
Come on come on。
combo กับฮานา ฮานากระแตก ติว ตบลงความเก็บเอ้ย ได้อยู่ได้โอ้โหโคตรแม่นเลยอะ
負けねえ。
ปกติมิซี่ไม่แม่นนะอันนี้มิซี่ลูกสแต็กแม่นมาก
負けねえぞ。ナイスパス。
แสกหน้าได้แต้ม <laughs> จะบอให้รำคาญอ๋อเน็ตค้างเน็ตค้างโอเค <laughs> อ่ะอย่างงี้เน็ตไม่ค่อยดี โดนนะ เต็มมือเลยครับก็บอกว่าโดนดีมากเลยส่งมา เนี่ยตลอดเลยแย่งบทตลอดเลยสวยมากสวยมาก
俺を信じろ。
ให้พี่หลอกก็ไม่ได้ อุตส่าห์ตบเฮ้ย
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ทำไมมันโล่งวะพี่เดินไปแล้วอะเฮ้ยแล้วโล่งๆเน้นๆเลยครับแบบนี้ อย่างเอา
Come on come on。
ไอ้มิซี่นี่มันเหลี่ยมมันเอ้ยเกือบได้บอลเหลี่ยมมันเยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ โอ้โห steal โอ้โหจบแล้ว จบแล้ว จิตใจแตกสลายเลย เจอ dunk หันหน้าเข้าไป หลบได้
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ปวดอะไรครั้งนี้ปวดอะไรครั้งนี้ โดนพี่แค่นั้น เฮ้ย
任せろ。
ไอ้แป้นเราก็ไม่มีคนเหมือนกันว่ะฝ่ายตรงข้ามก็เจาะบ่อเหมือนกันอ่ะจัดไป หรือว่าใต้แป้นมันมีหลุมลึกอยู่วะ
ナイスパス。
หลบได้
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ท่าเดียวจนจบเกมจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะตบได้ ติว ได้อยู่วะเอ้า วิชมีประโยชน์ละเก๊กด้วย rebound ได้ลูกเดียวครับเก๊ก หลบได้
俺ならいつでもブロックでき る と思ったのかい？
layup layup ทั้งวัน พอน้อยพอน้อย พร95เอง พอน้อยท่าอะไรไม่เยอะ เฮ้ยตะกูอย่าพึ่ง <laughs> โอ้โหเจาะบ่อยนะดีนะเธอดูเวอร์ ตัดบอล อันนี้เหมือนส่งบอลให้เขาไม่เหมือนตัดบอล โอ้โหไปตรงข้ามเจาะบ่อยับเลย อ๋อใต้แป้นมีผีซีเลยไม่กล้ายืนแสกหน้าเฮ้ยเอาแล้วบ่อละบ่อไม่บ่อแล้วแบบนี้
なめんな。
steal แค่นั้นตาม ให้เขาตบให้ชินมือก่อนเดี๋ยวดูพี่ดูพี่มาดิอีกทีไหมล่ะโหเพื่อนไม่ให้เล่น
絶対勝つ。
ตะกุ มาดิพี่ดิ
ナイスパス。
พี่ปั๊บหลอกอันนั้นแน่อันนั้นแน่จ่ายจ่ายจ่าย
屈辱。
<laughs> ไอ้นี่ตากุไม่ใช่ละไม่ใช่นะตากุ แตกแล้วซากุไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย พี่ดิให้พี่ดิฉันมีไม้ตายอ่ะได้ครับแล้วยิง 3เลยมีไม้ตายจัดซากุ
俺にパスだ。
ปั๊บมาแค่นั้นเก็บ
リバウンド
stack 3แต้ม
桜木。
ผมมือใหม่ครับทำยังไงให้มีตัวละครยืนอยู่หลังแป้น <laughs> หมายถึงซีใหญ่ใช่ไหมหมายถึงเซนเตอร์ตัวใหญ่แล้วเขาไม่ไปยืนหลังแป้นใช่ไหม เจอเพื่อนแบบเล่นไม่ยืนหลังแป้นใช่ไหม
ナイスパス。
ทำใจอย่างเดียวฮะ หาดิ หลบได้อุ้ยเขาเป็นงานแล้วว่ะได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรยิงไปก่อน
天才桜木、本領発揮だ。
ฮานากาตะมีไม้ตายละเดี๋ยวเราเก็บให้เขาเก็บไว้ใช้เกมหน้าแล้วกันเดี๋ยวส่งซากุอย่างเดียว เฮ้ยเจาะบ่อนี่ไงซากุบอกขึ้นมาเจาะบ่อหลายทีนะแล้วผมยิงแค่นั้น
ナイスパス。俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เอาไปรอใต้แป้นหมดเลย อ๋อผู้หญิง3คนข้างหลังอะครับอันนี้เป็น FC พี่เองโบกมือ น้องๆแบบชอบในสไตล์การเล่นของพี่
負けねえ。
หยอกหยอกมันคือกองเชียร์นะครับเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ
負けねえぞ。
อย่าไปให้มันใช้ นี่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 แค่นั้นอะ <laughs> โอ้โหไม่ลง ไม่ลงเพื่อนเจ็บติ๊กแล้วแบบเนี้ยเฮ้ยได้อยู่
負けねえ。
สูสีสูสี
負けねえぞ。
ได้เอฟเฟกต์เสื้อไม่มีตัวไม่เป็นไร
俺にパスだ。もう手加減はいないぞ。
เฮ้ยใช้ทำไมอะ ให้เก็บไว้ใช้เกมหน้าเราเหลง จบแล้ว เฮ้ยพี่มี ulti ขั้น7แล้วนี่ว่าลืมดู โอ้โหดูจ่อบ่อยแล้ว
負けねえ。
ข้างในพุนไปหมดแล้วเนี่ย
負けねえぞ。
มือมันพันกันว่ะ เอ้า ยิงเฉยเลยปุ่มมันลั่นน่ะ เอาลงด้วย
負けねえ。
โทษอินเทอร์เน็ตค้าง
負けねえぞ。
งานเข้าแล้ว ปุ่มมันลั่นน่ะมันยิงเฉยเลยเมื่อกี้ จริงๆพี่รักษาระดับไว้ว่าจะต้องไม่แพ้นั่นน่ะแล้วซากุเอาเรื่องว่ะแค่นั้นสวยมากซากุ อุ้ยเดี๋ยวมิสซี่ยิง3นี่คือจบเลยนะ มีเทนไซป่ะวะ สวยเล้งนั่นแหละแค่นั้นโอ้โหแล้วซากุชิปบอลโคตรเท่ เกือบแพ้ถ้าแพ้ตอนนี้คือโทษเล้งมาเลยนะ พี่ก็มีส่วนด้วยแต่ว่าน้อยที่เหลือของเล้งมัน สตาร์แพลตินัมกับเด็กชายเล้งคุง ข้างพี่อย่างเอาว่ะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel